สวัสดีครับ วันนี้เราจะมาสอนวิธีการใช้ website ของ Page Rinmox Shop นะครับ ขั้นตอนแรกก็กดไปที่ลิงก์เลยนะครับผมแล้วมันจะขึ้นหน้านี้ใช่ไหมครับ มันจะมีคำว่า Sign in กับ Sign up ก็กดไปที่ Sign up นะครับเพื่อสมัครบัญชีนะครับผม ในส่วนตรงนี้ก็กรอก username ที่คุณลูกค้าพอใจเลยครับ แล้วก็รหัสตั้งได้เองเลยครับผม แล้วพอสมัครเสร็จใช่ไหมครับ กดคำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผมหลังจากกด Sign up เสร็จแล้วมันจะมีขึ้นว่าให้เราบันทึกข้อมูลนะครับ ก็อันนี้แล้วแต่ สะดวกใจเลยครับผมก็พอสมัครเสร็จแล้วใช่ไหมครับกดคำว่า Sign in ด้านบนเลยครับผมมันก็จะเด้งมาหน้านี้ให้เรานะครับผมก็ ตอนนี้ก็สมัครเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับผมก็ตอนนี้จะมีฟีเจอร์แค่กล่องสุ่ม ID Blox Fruits นะครับเป็นในกล่องจะมีการันตีว่าตัว ID นี้จะเวลตัน 2,100 แล้วก็ Superhuman มา600 แล้วก็มีดาบสุ่มมีผลสุ่มแน่นอนครับ การันตีในทุก ID ครับผม แล้วก็ในส่วนวิธีการเติมเงินกดที่ Top Up แล้วก็ไปกดที่ True Money Voucher นะครับผม แล้วก็ตรงนี้กรอกลิงก์อังเปาได้เลยครับ พอกรอกลิงก์อังเปาเสร็จแล้วก็กดที่คำว่าฉันไม่ใช่โปรแกรมอัตโนมัตินะครับผม แล้วก็ กดตัว Submit ได้เลยครับ นี่นะครับ ถ้ากดตัว Submit มันจะขึ้นว่าให้เราเลือกพวกทางม้าลายหรือเป็นการสุ่มบอทอะไรอย่างนี้นะครับ ก็กด submit ไปครับผมอันนี้ก็เติมเงินเป็นที่เรียบร้อยนะครับ ก็กดมารีหน้า home หนึ่งครั้งแล้วก็กดตัวรูปคนนะครับ มันจะมีขึ้น point แล้วว่ามี point ครบ100แล้วนะครับผม point เด้งขึ้นมา100แล้วนะ เพราะว่าผมกดเติมเงินไป100 point นะครับผมเลย100 บาทก็ในส่วนของฟีเจอร์ตอนนี้จะมีแค่ตามคลิปเลยครับผมก็มีแค่กล่องสุ่ม ID Blox Fruits นะครับตอนนี้ อาจจะสงสัยกันนะคะว่าซื้อ ID กล่องหรือกล่องสุ่มพวกนี้ไปแล้วมันจะไปอยู่ตรงไหน หรือมันจะแบบไป อยู่ตรงไหนของอันนี้นะครับ ก็กดที่ว่า Shop History เลยครับผมรูปคน รูปคนแล้วก็กดที่ Shop History นะครับ นี่ครับจะเป็นหน้าแบบนี้ขึ้นมานะครับผมถ้าเราเคยซื้อ มันจะมี พวกที่เราเคยซื้อของเก็บไว้ในนั้นนะครับ ก็ สามารถเข้ามาดูในเว็บนี้ได้เลยครับ ผมจะมีบอกทุกอย่างในนี้นะครับผมก็ก่อนจะจบคลิปก็อย่าลืมกดไลค์กดติดตาม YouTube ช่องนี้ไว้ด้วยนะครับ น่าจะแจ้งข่าวสารเกี่ยวกับ Rinmox Shop บ่อยๆนะครับผมถ้ามี